ของแท้เลยนะนะครับ ของแท้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็ยังเห็นไหมใหม่เลยนะครับ อันนี้ยัง ยังห่ออยู่เลย เดี๋ยวกลับไปบ้านสงสัยจะต้องมี ตบตีแย่งชิงกันหรือเปล่าระหว่าง แม่กับน้องสาว ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหมดเลย สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Dollar Boyz Thailand เช่นเคยนะครับ พบกับผมโจ้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ดูสภาพนะครับ ผมยาวเฟื้อยเลยยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ นี่กะจะมาตัดที่ประเทศไทยเลยนะ โอเคครับ ก็ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เก้าแล้วนะครับ ที่ผมมากักตัวอยู่ที่พัทยานะครับ หลังจากที่ผมบิน กลับมาจากอเมริกานะครับ ผ่านมา แปดเก้า วันเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเบื่อแล้วนะ ค่อนข้างที่จะเซ็งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ วันๆก็นั่งๆนอนๆ นี่ก็เดี๋ยว ทนอีกไม่กี่วันนะครับ ทนอีกประมาณกี่วันอ่ะ ห้าหกวันนะครับ เดี๋ยววีคหน้าเนี่ยวันพฤหัส ตอนเช้าเนี่ยผมก็จะได้ออกจากที่นี่แล้วนะครับ ก็จะได้กลับบ้านสักทีนะครับ โอ้โห ยังไงเดีย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็พยายามจะหาอะไรแก้เซ็งทำอ่ะนะ แล้วก็ พอดีว่าผมมีซื้อของมานะครับ เป็นของฝากที่ผมจะซื้อไปให้แม่ให้น้องนะครับ ก็มีของฝากติดกระเป๋ามาด้วย ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้มาหาอะไรแก้เซ็งเล่นๆด้วยการถ่ายคลิป รีวิวของเล่นดีกว่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวของที่ผม ติดกระเป๋ามาด้วยนะครับ ที่เอาไปฝาก ที่บ้านนะครับ แต่เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆมาติดตามชมในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิป รีวิวแก้เซ็งแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ครับก็ก่อนจะไปดูผมรีวิวของนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องถ่ายรูปที่ผม หยิบติดมาด้วยนะครับ ก็พอดีว่าอยู่ ในห้องอ่ะเซ็งๆนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ผมก็นึกได้ว่าเออผมมีเอากล้องถ่ายรูปติดมาด้วยนะครับ แล้วก็ มันมีเลนส์สำหรับซูมด้วยนะครับ แล้วก็บางทีผมมายืนดูวิวข้างนอกเนี่ย ก็อยากจะมองอะไรที่มันไกลๆครับ ก็เลย <laughs> เอากล้องถ่ายรูปมานะครับ แล้วก็ใส่เลนส์ซูมเข้าไป แล้วก็ไว้ซูมแบบว่าส่องดูชาวบ้านชาวช่องเขาอะครับ ก็เอาไว้ดูเพื่อนบ้านครับ ตึกข้างหน้าที่เป็นเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วก็โรงแรม ริมทะเลนะครับ หรือว่าคอนโดอะไรแถวเนี้ยนะครับ หรือว่าการใช้ชีวิตของผู้คนข้างล่างครับ ก็บางทีเราก็อยากจะเห็นว่าเออเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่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 ได้ส่องดูใคร อาบน้ำนะนะครับ ไม่เห็นหรอกครับ อันนี้ก็ไว้ไว้ส่อง ส่องส่องดูระยะไกลๆครับ ก็ก็ซูมเห็น ได้พอสมควรนะครับ เอาไว้ส่อง เอาไว้ส่องเล่นนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูปหรอก อ่ะ เดี๋ยวมาดูของที่ผมจะเอามารีวิวเล่นๆวันนี้นะครับ ก็เป็นของที่ผมซื้อมาฝาก ที่บ้านนะครับ ก็ฝาก บรรดาสาวๆนะครับ ฝากน้องสาวนะเพราะว่ามันเป็นกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋า กระเป๋าถือของของผู้หญิงนะครับ นี่ผมก็ แหมไม่คิดว่าจะต้องมารีวิว <laughs> กระเป๋าผู้หญิงนะเนี่ย ก็มีอยู่ สี่ห้าใบนะครับ เดี๋ยวขอขอรื้อออกจากกระเป๋าก่อน รื้อแล้วก็โยนไปก่อน เออ ค่อยมาจัดใหม่แล้วกัน อ่ะ นี่ โอเคครับ ก็เอาเฉพาะกระเป๋าก็แล้วกันนะ ที่ผมซื้อมานะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดกี่ใบอ่ะสี่ห้าใบนะครับ อ่าคือทั้งหมดเนี่ยเป็นกระเป๋า กระเป๋าใบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ยังมีป้ายราคาแขวนอยู่เลย ผมไม่ได้เอาป้ายราคาออกด้วยนะครับ โอเค ก็ผมเอาออกจากถุงหมดแล้วนะครับ นี่ ก็เป็นกระเป๋าทั้งหมดห้าใบ มีอยู่สี่ใบเนี่ยหนึ่งใบสองใบ อันนั้นสามใบ แล้วก็นี่สี่ใบนะครับ สี่ใบเนี้จะเป็นของ Coach ของ Coach หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีใบนี้ใบหนึ่งที่เป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ เป็นกระเป๋าแบบ สะพายสะพายข้างอ่ะ แบบ cross body อะครับ อันนี้จะเป็นของ ดี เค ดี เค เอ็น วาย นะครับ ผมเห็นลายมันมันดูน่ารักดี ก็เลยซื้อมานะฮะ ก็ทุกใบเนี่ย เป็นกระเป๋าใหม่นะครับ ใหม่ใหม่เลย นะฮะ แล้วก็เนี่ยยังมีป้ายราคานะครับ มีป้ายราคายังมีป้ายแท็กนะครับ ป้ายราคาเนี่ย ติดอยู่ทุกใบนะครับ คือตอนขนมาเนี่ยผมก็ วัดดวงอ่ะ ผมก็เสี่ยงเลยนะครับ คือไม่เอาป้ายราคาออกเลย ขนมาทั้งอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ก็ ก็วัดดวงเอาว่าจะโดนตรวจหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆแล้วผมซื้อมาได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ เอาจริงไม่ได้แพงมาก เพราะว่า อย่างที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีช็อป มันจะมี outlet ที่ ที่ขายราคาค่อนข้างที่จะถูกอยู่นะครับ คือถ้าคุณ รู้จักที่จะซื้อเนี่ยจริงๆอ่ะแบรนด์พวกนี้สามารถซื้อได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูราคานะครับในแต่ละใบนะครับ ว่าผมซื้อมาได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ซื้อมาได้ จากที่ไหนนะฮะ โอเค เริ่มจากอันไหนก่อนดี เริ่มจากไอใบเล็กก่อนก็แล้วกันนะครับ ของ ดี เค เอ็น วาย นะครับ หนึ่งเดียวที่ผมซื้อมา เนี่ย ถ้าดูจากป้ายราคาที่เป็นป้าย ป้าย tag original นะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นราคาปกติ นะฮะ ใบเนี้ย ราคาปกตินี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์นะ นะ ของ ดี เค เอ็น วาย นะครับ มันเป็น วัสดุจะให้รีวิวว่าไงดีวะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ถ่ายให้ดูอ่ะน่าจะพอได้ แต่ถ้าจะรีวิวรายละเอียดลงลึก detail เนี่ย ผมว่าน่าน่าจะไม่รอดนะ คือมันก็เป็นหนังนะครับ แต่หนังแท้หนังเทียมอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เอ่อ เป็นหนังอ่ะ นิ่มๆ ไม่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 แข็งนะครับ เป็นหนังนิ่มนิ่มหน่อย อ่า ให้ดู ภาพรวมของกระเป๋าก็แล้วกันนะ นี่นี่ก็จะเป็นลายแบบ เป็นตัวหนังสือครับ เนี่ยผมว่ามันก็สวยดีนะ น่ารักดีนะครับ เป็นแบบสะพายข้างแบบ cross แบบ cross body นะครับ นี่ผมจะให้ดูราคาที่ผมซื้อมานะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ดูราคาป้ายราคาปกติไปแล้วนะครับ อันเนี้ยใบเนี้ยผมซื้อได้จาก จากที่ Ross นะครับ คือ Ross เนี่ยจะขายของแบรนด์เนมราคาค่อนข้างถูกเลยนะ นะครับ แล้วก็ Ross ก็จะมีสาขาอยู่ ค่อนข้างเยอะเลยด้วยนะครับ ซึ่งราคาที่ Ross เอามาขายเนี่ยก็จะถูก นะฮะค่อนข้างถูกเลยแหละ อย่างใบนี้เนี่ยผมก็ได้มาในราคา สามสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะครับ ก็ตีว่า สามสิบห้า เหรียญนะฮะ นี่มีมีราคา compare ด้วยนะ นี่เป็นราคา compare นะครับ แต่นี่คือราคาขายของ ของ Ross นะครับ เห็นไหม Ross price นะครับ ก็คือผมซื้อได้ในราคานี้เลย สามสิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่แพงนะครับ จะไม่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 แพงมากเลย แล้วก็เป็นสินค้าใหม่ด้วยนะ นะครับ ถ้าดูจากเทียบจากราคาป้ายที่เป็นราคาปกตินะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยโอ้ ต่างเยอะนะนะครับ คือได้ของ ราคาแบบเรียกว่าถูกเลยแหละ ถ่ายให้ดูแบบชัดๆหน่อย นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็สวยดีครับ น่ารักดี โอเค นี่คือใบแรก ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น ที่เหลือก็เป็นของ Coach นะครับ ของ Coach เอาใบไหนก่อนดีอ่ะอ่า โอเค เมื่อกี้ใบนี้นะครับ ผมได้มาจาก Ross ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวมาดูของของของ Coach นะครับ กระเป๋า Coach ที่ผมได้มาจาก Ross เหมือนกัน นี่ก็คือใบนี้ นะนะครับ นี่อ่ะดู นี่ นะครับ ยี่ห้อ Coach นะครับ ของแท้เลยนะนะครับ ของแท้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ยังเห็นไหมใหม่เลยนะครับ อันนี้ยัง ยังห่ออยู่เลย อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่มีโลโก้เนี่ย อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลัง นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นป้าย ป้ายแท็กนะครับ ป้ายราคา เห็นไหม นี่ ใบเนี้ยราคาปกติเนี่ย สามร้อยเก้าสิบห้าเหรียญเลยนะ สามร้อยเก้าสิบห้าดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณว่าถ้าคูณเงิน ถ้าคูณเงินบาทเข้าไปก็ใบเป็นหมื่นน่ะ ใบเนี้ย นะครับ แต่ว่า ผมได้มาจาก ที่ Ross นะครับ อ่า มาดูราคากันว่าผมได้เท่าไหร่ นี่ อันนี้เป็นราคา compare นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเป็นราคา compare แล้วก็นี่ครับ ราคาที่ผมซื้อมาจาก Ross นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ก็ตีว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญน่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ อ่า เห็นไหม ก็ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าเทียบกับ เทียบกับ ราคานะครับ ที่เป็นราคาป้ายแท็กเนี่ย ราคาปกติเนี่ย สามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เกือบสี่ร้อยนะครับ เนี่ย ผมซื้อได้ อ่า ผมซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เองประมาณ เห็นไหมครับ โอ้โห ถูกกว่าตั้งเยอะเนี่ย นะฮะ นี่ใบใหม่ด้วยนะครับ นี่ตรงซิปเนี่ย นะ ที่จับซิปเนี่ยเขาก็ยังห่ออยู่เลยนะครับ ยังห่อยังซีลยังแรปอยู่เลยนะครับ เนี่ยใบนี้ผมก็ว่าก็สวยดีนะ สีผมว่าสีก็สวยนะครับ เป็นกระเป๋าถือ นะครับ กระเป๋าถือของผู้หญิงอะ คือหลังๆเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ชอบชอบติดซื้อของผู้หญิง อยู่บ่อยเหมือนกันนะ เหมือนชอบไปช้อปปิ้งของที่เป็นของผู้หญิงนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แม่ผมก็ผู้หญิงน้องสาวผมผู้หญิง อยากจะซื้อของฝากที่เป็นของผู้หญิงก็ไม่แปลกนะครับ ข้างในนะครับ เปิดแล้วก็จะมีเป็นสายเป็นเชือก เป็นสายสำหรับสะพายแหละผมว่านะครับ สายสะพาย นี่ก็มี อะไรอ่ะ เป็นบัตรรับประกันเหรอเป็นใบ เหมือนเป็นคู่มืออ่ะมีคู่มือแมนนวลให้ด้วยนะครับ วัสดุยังไงอ่ะคืออันนี้ present ไม่ถูกจริงๆนะ <laughs> บอกไม่ถูกนะครับ นี่ตรงก้นมันนะครับ ก็ผมยัดใส่กระเป๋าเดินทางมานะครับมันก็เลย อาจจะเสียทรงไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ายัดมา แล้วก็เนี่ยมากักตัวอีก สิบสี่วันนะครับก็ยังก็ยัดอยู่ในกระเป๋าอ่ะ อาจจะนานไปหน่อยหลายวันไปหน่อยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นของ Coach ใบแรกนะครับที่ได้มาจาก Ross นะครับ ทีนี้ดูใบต่อไป เหลืออีกสามใบ ของ Coach นะครับ เหลืออีกสามใบ เอาใบไหนก่อนดี ใบสีนี้แล้วกันนะครับ สีเนี้ยไม่เหมือนกับ มันไม่เหมือนใบอื่นอ่ะ มันเป็นสีแปลกอยู่สีนึงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของ Coach นะครับ นี่โลโก้ก็จะเป็นสี อ่า เป็นสีดำเนาะ แล้วก็มีมันจะมีแบบ มันจะมี detail แบบนี่ด้วย เห็นไหม มันจะติดเล่นลายอ่ะ มันจะมี texture นะครับ มีลวดลายของกระเป๋านะครับ ด้วยการประดับด้วย ด้วย อันเนี้ยก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละ <laughs> บอกไม่ถูกว่ามันจะเป็นอะไร ว่ามันจะเรียกว่าอะไรนะครับ คือเขาก็พยายาม เขาแต่งให้กระเป๋ามันมีลวดลายอ่ะนะ สีก็สวยนะครับ ผมว่าสีมันก็ อืม มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะ สีอิฐเหรอ สีอิฐ สีอิฐอ่ะ สีน้ำตาลอ่ะ น้ำตาล น้ำตาลแบบอิฐอ่ะ สีอิฐอ่ะแหละ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านหน้า อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ <coughs> เป็นไง สวยไหมครับ นี่ เดี๋ยวกลับไปบ้านสงสัยจะต้องมีตบตีแย่งชิงกันหรือเปล่า ระหว่างแม่กับน้องสาว <laughs> โอเค ผมก็แล้วแต่เขานะ ก็ให้เขาไปแบ่งกันเอาเองนะครับ อ่ะ มาดูป้ายราคานิดนึงดิ ใบนี้นะครับ ราคาตามป้ายราคานะครับ Original Tag ก็เท่ากับใบโน้ตนะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ก็เกือบ สี่ร้อย เหรียญนะนะฮะ แต่ว่าผมซื้อได้ในราคา อย่างใบนี้เนี่ยนะครับ ผมซื้อจาก ที เจ Maxx นะฮะ ที เจ Maxx นะครับ ราคานะฮะ นี่เลย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ตีว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ถูกจากราคาป้ายไปตั้งเยอะนะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็มันเป็นช่องใส่ของได้ครับ เป็นช่องใส่ของ สองฝั่งเนี่ยเหมือนกัน เป็นช่องใส่ของ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมีเป็นซิปนะครับ ตรงกลางมีเป็นซิป แต่ซิปมันก็จะมีลูกเล่นนิดนึงนะ เนี่ยมันจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวเหมือนตัวล็อก เหมือนตัวล็อกซิปนะครับ ต้องบิดตรงนี้ก่อน อ่า แล้วก็ถึงจะเอาตัวนี้นะครับ ออกมาได้นะ เป็นตัวล็อกซิปนะครับ นี่ล็อก ก็อย่างสำหรับใบนี้เนี่ย มันจะมี อ่ากระเป๋า อ่า มันจะมีถุงผ้าให้ด้วยนะครับ นี่ จะมีเป็นถุงผ้าของ Coach ให้ด้วย นะครับ ถุงผ้าไว้เก็บ ไว้เก็บตัว กระเป๋านี่แหละ ผมไม่ไม่ไม่รื้อแล้วกันไม่แกะแล้วกันนะครับ เป็นถุงผ้าของ Coach นะครับ มีถุงผ้ามาให้ด้วย เอาละก็จบไปสำหรับใบนี้แล้วกันนะครับ ใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ส่วนที่เหลืออีกสองใบครับ อ่าเป็นสีเดียวกันน่ะมันจะออกเป็นสีสีขาวแบบ อ่าสีขาวยังไงอ่ะขาวครีมครีมเหรอ ประมาณนั้น อ่าผมขอเอาเป็นใบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าใบเนี้ย ดูมันทำ ลวดลายเนี่ยจริงๆก็จะคล้าย คล้ายๆกับใบนี้แหละครับ เห็นไหมที่ที่มันมีติดอันนี้เข้าไปเนี่ย นะครับเหมือนแต่งให้มันเป็นลายใบนี้ก็เหมือนกัน นี่ ของ Coach นะครับ ใบนี้เขาก็ตกแต่งลวดลายเหมือนกันนะครับของกระเป๋า แบบเนี้ยโอ้ผมว่ามันก็สวยดีนะใบนี้ก็สวยนะครับ ผมว่ามันเป็นคอลเลกชันเดียวกันแหละ มันเป็นคอลเลกชันเดียวกันน่ะเพียงแต่มันคนละแบบแล้วก็คนละสี นะครับแต่มาในธีมคอลเลกชันเดียวกันเลย นะอันนี้เป็นด้านหลังด้านหลังก็จะโล่งๆไม่มีอะไรครับมันจะแต่งก็คือเป็นลวดลายก็คือจะเป็นด้านหน้า นะฮะ ส่วนราคาก็ราคาเท่ากันครับราคาเดียวกันเลยอ่าถ้าดูจากราคาป้ายนะครับ เห็นไหม สามร้อยเก้าสิบห้าเหรียญนะครับ แต่ว่าผมก็ซื้อมาราคาเดียวกันนะครับจาก ที เจ Maxx นะครับซื้อมาได้ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ก็ตีว่าหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ เนี่ยผมก็ถือว่าไม่แพงอ่ะถ้าเทียบจากราคาป้ายที่เป็นราคาปกตินะครับ อันนี้ช่องของกระเป๋าก็จะเหมือนใบเมื่อกี้ครับ ก็อย่างที่บอกอะผมว่ามันเป็นคอลเลกชันเดียวกันนะครับเห็นไหม มีเป็นช่องเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีซิปตรงเนี้ยเหมือนกันด้วย วิธีการเปิดซิป ก็เหมือนกันอีกครับมันจะมีตัวล็อกนะ ตัวล็อกซิปตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ตัวล็อกซิปนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็เหมือนกันครับเขาจะมี มีถุงมาให้ด้วยนะ เป็นถุงผ้านะครับ ถุงผ้าอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ่ะรู้สึกว่าจะอยู่ข้างในนี้มั้งอ่ะ สงสัยถ้างั้นต้องเปิด เพราะว่าตอนผมซื้อเนี่ยผม เคยเช็คดูแล้วนะครับผมเคยเปิดดูแล้วแหละจำได้ว่านี่ไงเห็นไหม มันมีถุงผ้า Coach มาให้ด้วยนะครับ โอเคนี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งของ Coach นะครับก็ สวยทีเดียวเลย ผมว่าผู้หญิงก็คงจะชอบนะ อ่ะมาถึงใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายก็ของ Coach เช่นเคย นะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันเดียวกันอีกแหละ ทรงกระเป๋าก็เป็นทรงแบบเดียวกันนะเป็นทรงแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ทรงแบบเดียวกันเลย ก็จะต่างกันที่ลวดลายการเล่นลวดลาย นะครับการแต่งลายกระเป๋านิดหน่อยนะครับอย่างใบนี้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยอาจจะดูเรียบๆนะครับ นะฮะไม่ไม่ไม่ได้แต่งเหมือนใบนี้ฮะใบนี้เขาจะมี เขาจะมีเล่นลายเห็นไหมครับ ตรงด้านหน้าของตัวกระเป๋านะครับ แต่ใบนี้ด้านหน้าจะดูเรียบๆนะเขาไม่ได้แต่งลายนะครับแต่เขาจะมาแต่งตรงนี้แทนนี่ เขาจะมาแต่งตรงแนวซิป นะครับแนวซิปด้านในเห็นไหม คือช่องกระเป๋าเนี่ยเขายังทำเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ช่องกระเป๋าเนี่ยเหมือนกันเลย เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับช่องกระเป๋า ก็อย่างที่ผมบอกแหละคอลเลกชันเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาจะมาแต่ง ลวดลายแต่ง detail ตรง ตรงแนวของซิปอ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับตรงแนวของซิปเนี่ย เขาจะแต่ง detail ตรงแนวของซิป นี่ก็เก๋ก็เก๋ไปอีกแบบนะครับ อ่ะไหนลองเปิดดูดิ ใบนี้ก็รู้สึกว่าถุงผ้าก็จะอยู่ อยู่ในช่องซิปนี้นะครับ ใช่ไหมนี่ไง นี่นี่ก็เขาก็ให้มาเป็นถุงผ้าของ Coach ด้วยนะครับ ราคาก็เหมือนกันแหละครับ ใบนี้ก็ราคาเดียวกันแหละครับแต่ว่า ไอ้ตรงป้ายราคานะครับตรงเนี้ย ที่เป็นป้ายราคาตรงนี้อันนี้มันโดนฉีกไปแล้วนะครับ แต่ก็คือราคาเดียวกันแหละครับสามร้อยเก้าสิบห้าดอลลาร์นะครับแล้วก็ผมซื้อจาก ที เจ Maxx มาได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์แหละ นะฮะก็ถือว่าถูกนะ สำหรับกระเป๋าของ Coach นะครับ นี่สำหรับกระเป๋าของ Coach นะครับก็ถือว่าได้มาในราคาที่ถูกเลยนะ ตกแล้วก็คือใบละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ อ่ะใบที่หนึ่งเรียงดูหน่อยดิ นี่ใบที่สอง อันนี้ใบที่สาม นะครับ ของ Coach ทั้งสามใบเนี่ยผมได้มาจาก ที เจ Maxx ราคาเท่ากันเลยนะครับใบละหนึ่งร้อยห้าสิบผมตีว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ทั้งสามใบเนี่ยผมซื้อพร้อมกันเลยนะครับผมซื้อพร้อมกันเลยทั้งสามใบเพราะว่าตอนที่ผมไปเดินแล้วเจอเนี่ย ผมเจอมันทั้งสามใบเลย นะผมก็เอ้ย พอดีคิด คิดว่า จะซื้อกระเป๋าเนี่ยมาฝาก ที่บ้านอยู่แล้วนะครับฝากแม่ฝากน้องอยู่แล้วก็เลยพอจังหวะไปเจอปุ๊บผมก็เลยจัดเลยครับทั้งสามแบบเลย คือมันมีอยู่แค่นี้มันมีอยู่สามแบบผมก็เลยสอยมาทั้งสามแบบนะครับ แล้วก็ส่วนใบนี้ ใบนี้ของ Coach เหมือนกันนะครับแต่ว่าใบนี้ผมได้มาจากที่ Ross นะครับใบนี้ผมไปเจอทีหลัง ก็พอเจอแล้วก็เลยจัดมาอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ใบนี้ ใบนี้ก็ซื้อมาพร้อมกันครับ Coach ใบนี้ กับ ดี เค เอ็น วาย ใบนี้นะครับ ที่ซื้อที่ลอสเนี่ย อันนี้คือ ซื้อวันเดียวกัน โอเค นี่ก็เป็นการ ถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ มารีวิวกระเป๋าที่ผมซื้อมาฝาก ที่บ้านนะครับ ฝากแม่ฝากน้องนะครับ ฝากสาวๆที่บ้านผมเนี่ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพระอาทิตย์ กำลังจะตกแล้วแหละ นะตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่าแดดยังแรงอยู่ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ กำลังจะตกแล้วนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม
เอ เอ